มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเดือนตุลาคมนี้ดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นการผูกมัดมันเป็นเรื่องของความเครียดนะที่มันแบบจะสำเร็จก็ไม่สำเร็จสักทีอะจะทำอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจสักทีเหมือนเป็นการรอคอยตลอดเวลามันทำให้จิตใจตัวคุณรู้สึกมันถูกผูกมัดตลอดเวลาเลยนะครับไพ่ขึ้นว่าทุกอย่างมันก็เป็นเหมือนกันที่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆจัดสรรปัญหาที่เกิดปัจจุบันคุณก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับอะไรที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้มันเต็มที่จะได้ไม่มานั่งเสียใจทีหลังนะครับไพ่สิทธิกิริยะขึ้นไปในเรื่องของสมิงนะครับเรื่องของความคิดมากนะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดนะบางอย่างที่คุณคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าได้แต่จริงๆแล้วเรื่องทุกเรื่องมันเริ่มที่จะดียิ่งขึ้นแล้วนะครับเพียงแค่ว่าคุณอย่าไปคิดเยอะมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นจะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดแต่ความฟุ้งซ่านมันจะเกิดความคิดไปเองเยอะจนเกินไปต้องระวังให้ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระยายมนะความที่เรา รู้ตัวตนว่าเราคิดดีเราทำดีเราพูดดีเราทำสิ่งที่ดีๆเนี่ยสิ่งดีๆเหล่านั้นนะจะหนุนนำให้คุณนะเกิดความสำเร็จมากขึ้นนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมนะทำคุณงามความดีเอาไว้ต่อไปนะไปถึงอนาคตเลยเพื่อจะหนุนนำชีวิตของตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่ทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำนะถวายน้ำปานะก็ได้นะหรือไป ถวาย ค่าไฟค่าน้ำให้กับวัดวาอารามก็ได้นะครับรวมไปถึงการถวายสังฆทานนะเพื่อจะหนุนนำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือคุณสามารถที่จะไปทำสาธารณประโยชน์นะไปกวาดลานวัดก็ได้นะเป็นการที่กระจัดปัดเป่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิไพ่จะเตือนอะไรบ้าง ให้เตือนอย่างแรกนะครับให้ขึ้นไปในเรื่องของฟูมฝักนะเรื่องความรักมันก็จะเริ่มกำเนิดเกิดแล้วนะเริ่มดีขึ้นแล้วนะในเรื่องความรักมันก็อาจจะช้าหน่อยนะไม่เป็นไรเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นความเชื่องช้าเนี่ยพลังงานจากวาฬจะบอกว่าเชื่องช้าแต่ก็มานะเชื่องช้าแต่ก็มาหรือความสัมพันธ์มันมาแล้วมันก็ไม่ได้แบบรวดเร็วหรือได้คบกันเลยแบบรวดเร็วนะมันเป็นการที่มันเริ่มต้นต้องค่อยๆดูใจกันไปบางอย่างมันก็ต้องรอคอยนะเพื่อการรอคอยนั้นมันเป็นสิ่งที่มันเป็นพลังงานบอกตั้งแต่ตอนที่เป็นจุดเด่นแล้วนะครับเป็นเรื่องของการรอคอยที่จะให้เกิดความสำเร็จแต่การรอคอยเนี่ยมันคุ้มค่านะในเรื่องของความรักแล้วเนี่ยให้คุณมั่นใจนะในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มั่นใจในตัวเองให้มากๆนะครับไพ่สิทธิกิริยาขึ้นเป็นในเรื่องของมงคลสมรสนะความรักชัดเจนมากชีวิตคู่คุณก็ไปถึงแต่งงานได้ไปถึงการที่มีชีวิตคู่ได้ในห้องช่วงนี้มีโอกาสที่จะให้คุณสามารถคว้ามาได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นใต้ฮ่องกงนะให้คุณช่วงเนี้ยนะก็หมั่นทำบุญนะครับหมั่นสร้างกุศลนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามนะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิต่างๆนะจะทำให้เป็นเรื่องของการหนุนนำให้ความรักของตัวคุณนะมีความสำเร็จมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการอาบน้ำมนต์นะเพื่อจะปัดเป่าเคราะห์โศกโรคภัยต่างๆนะครับความไม่สบายกายความไม่สบายใจต่างๆก็จะมาลายหายสิ้นไปเหมือนคุณชำระล้างนะครับสิ่งที่มันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะเป็นเหมือนสร้างสติให้เกิดขึ้นกับตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับไปขึ้นถวายดอกไม้นะไปถวายดอกไม้ให้กับเทพเทวาก็ได้นะครับถวายดอกไม้ให้กับ พระภิกษุสงฆ์ก็ได้ตอนเราใส่บาตรอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือไปไหว้พระพุทธรูปตามวัดวาอารามต่างๆก็ช่วยได้เป็นการหนุนนำนะให้เกิดเป็นในเรื่องของการที่มีความสง่านะครับมีราศีมากยิ่งขึ้นนะไปพบปะนะในเรื่องของคนที่กำลังเข้ามาทำให้ดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นอันเนี้ยก็ช่วยหนุนนำอีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับแล้วมูอย่างไรให้ความรักดีขึ้นนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ แรงดึงดูดนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปิดใจมันเป็นการที่คุณต้องสร้างพลังงานดึงดูดตัวเองให้ดีแต่ก็ต้องดูฐานในเรื่องใจตัวเองด้วยเมื่อคุณระวางใจได้มันก็ดึงดูดรักที่มันจะเข้ามาได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเดินทางการเดินทางก็จะช่วยในเรื่องของการได้รับพลังงานที่ดีนะในเรื่องของความสุขในเรื่องของความสบายใจในเรื่องของการวางใจนะในเรื่องของการเยียวยารักษาใจก็เดินทางไปท่องไปเที่ยวนะหาอะไรทำในห้องช่วงนี้ก็จะช่วยเหมือนกันนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่ไปไหว้พระพิราพนะเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสมหวังนะครับเกิดรักที่ดีเกิดความ พอใจในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการสืบชะตานะไปต่ออายุนะเหมือนไปร่วมพิธีกรรมบางอย่างไปร่วมงานบวชไปร่วมงานพิธีมงคลต่างๆหรือจะไปทางเหนือที่มีเกี่ยวกับสืบชะตาหนุนดวงสะเดาะเคราะห์ต่างๆอันเนี้ยก็สามารถที่จะหนุนนำนะสามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย ประสบพบเจอความสำเร็จได้ด้วยนะครับอันเป็นการเดินทางนะไปเหนือใต้ออกตกเพื่อจะไปมูนะไปมูไปในเรื่องของการไปไหว้พระก็ได้นะไป ไหว้พระขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หนุนนำนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการที่เราทำบุญกับคนยากไร้นะครับแล้วก็ถวายผลไม้ให้กับเทพเทวาก็ได้นะไปถวายพระราบก็ได้นะครับหรือว่าเราไปวัดวาอารามต่างๆอาจจะไปใส่บาตรอาจจะไปถวายพระนะก็ได้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณจะตั้งใจนะจะเป็นมูแบบไหนก็สามารถเสริมดวงในเรื่องความรักได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักดูซิ สิ่งที่ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของเนี่ยมันเหมือนว่าต้องใช้เหตุและผลนะในเรื่องของการจะให้ความรักมันดีขึ้นนะครับไพ่ขึ้นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คือการใช้ในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่นะในเรื่องของการวางแผนอนาคตว่าคนคนหนึ่งที่จะคบกันคุยกันหรือไปสู่อนาคตที่มันไป อยู่กันยันแก่เฒ่าอ่ะเราจะทำแบบไหนให้มันดีขึ้นนะประคับประคองความรักได้ดีขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเราสามารถจะไปขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อหนุนนำให้มีความมั่นคงในความรักความชัดเจนในความรักมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นในเรื่องของพระพุทธนะมีอะไรก็พูดจากันด้วยเหตุและผลนะพูดจากันด้วยแบบ ภาษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ <laughs> ภาษาในเรื่องของการที่มันก็อยู่ด้วยความรักอยู่ที่ความเห็นอกเห็นใจกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของพระสังสำจังคือมันเหมือนทุกอย่างมันต้องฟันฝ่านะครับแล้วก็ต่อสู้ทำความเข้าใจในเรื่องต่างๆมันก็จะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆทุกอย่างมันก็ ต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจกันนะครับ ไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการที่ทำบุญถวายพระไตรจีวรนะครับแล้วก็เมื่อในเรื่องของความรักคุณทำบุญแล้วนะไม่ว่าจะเป็นทำบุญไปเข้าวัดเข้าวานะไปถวายพระไตรจีวรแล้วเนี่ยรู้สึกว่าความรักมันไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ในช่วงนี้เมื่อว่ามันอยาก ได้ที่มันแบบไวยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็รู้สึกมันมีอุปสรรคเยอะเสียเหลือเกินเนี่ยเราสามารถจะจุดธูป16ดอกนะครับบอกกล่าวเทพเทวาอันนี้ก็จะช่วยหนุนนำนะเปิดช่องทางเปิดพลังงานนะครับเปิดในเรื่องของความรักให้เกิดความชัดเจนที่ดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักคนมีคู่ของคุณทั้งคู่ดูซิเป็นอย่างไร อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องความเหยียบย่ำนะเหยียบย่ำไม่มีใครเหยียบย่ำคุณเลยนะมีเรื่องจิตใจตัวคุณที่มันเหยียบย่ำตัวเองมากกว่าสิ่งที่มันเหยียบย่ำตัวเองเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวคุณมันเกิดความแบบเมื่อไหร่จะดียิ่งขึ้นสักทีนะในเรื่องของความรักเนี่ยอยากจะทำให้มันได้เป็นที่คุณคาดหวังแต่บางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องดูตามหลักความเป็นจริงไม่งั้นเนี่ยมันก็เหยียบย่ำที่หัวใจตัวเองไปเรื่อยๆนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักมันก็อยู่ที่ว่า เขารู้สึกอย่างไรด้วยบางทีมันก็ต้องคุยกันนะครับแล้วก็บางทีต้องเปิดใจพูดกันตรงๆแล้วก็ให้มันเข้าใจกันดังนั้นคุณเองก็อย่าไปคิดเยอะจะดีกว่านะครับไพ่สิทธิกิริยาขึ้นเป็นในเรื่องของความคิดร้ายความคิดไม่ดีเนี่ยไพ่ขึ้นมันเผารนจิตใจตัวคุณทำให้มันร้อนเนื้อร้อนใจนะครับแล้วก็ทำให้คุณคิดไม่ค่อยดีกับตัวเองเท่าไหร่ในเรื่องของความรักในเรื่องของการกระทำเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นทำทุกสิ่งอย่างผิดพลาดไปหมดด้วยการกระทำตัวเองมันเหมือนเป็นกับดักที่เป็นสิ่งที่คุณสร้างเหมือนสร้างมัดปมตลอดเวลามันทำให้หัวใจของตัวคุณไม่รู้จะไปแก้ปมตรงไหนแล้วมันเหนื่อยไปหมดนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระอัคนีนะครับในเรื่องของพลังงานความใจร้อนนะครับไพ่ขึ้นเป็นไฟอย่างเดียวนะคือมันใจร้อนมันขาดสติอ่ะมันจะทำให้ในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ค่อยได้ดั่งใจตัวเองสักเท่าไหร่นะครับบางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่ที่ว่าตัวคุณต้องตั้งสติตัวเองให้ดีให้ได้นะครับเรื่องความรักมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการทำบุญกับผู้สูงอายุนะครับยิ่งเป็นผู้สูงอายุที่เป็นแบบคู่สามีภรรยานะจะช่วยหนุนนำให้ความรักของคุณเนี่ยมันเสริมเพิ่มเติมได้ดีขึ้นนะครับมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับรวมไปถึงการไปล้างห้องน้ำวัดเพื่อจะหนุนนำให้ขจัดปัดเป่าเรื่องอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานดูซิ สิ่งที่ไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการพลิกแพลงนะครับการใช้สติปัญญาในการหาหนทางนะให้เกิดความสำเร็จนะครับอะไรที่มันต้องเสริมต้องเพิ่มเติมต้องพลิกแพลงให้เก่งพลิกแพลงให้เป็นเพื่อจะเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะครับต่อมาไพ่ขึ้นสุมไฟหมายถึงการเสริมในเรื่องของไฟในใจของตัวคุณนะครับเสริมในเรื่องของไฟในตัวคุณที่จะทำให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนต้องสร้างแรงผลักดันนะสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นกับตัวเองเมื่อมีพลังใจแล้วเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันมีสติมากขึ้นนะครับพอมีสติมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็สามารถจะพลิกแพลงจัดการปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องต่างๆไปได้ดีนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นพระรามนะเป็นเรื่องของการที่มีความรับผิดชอบนะต่อหน้าที่ต่อการกระทำนะต่อการศึกษาเรียนรู้ให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ทุรคานะครับเราสามารถไปขอพรกับท่านเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของงานที่กำลังจะไปทำในอนาคตได้ด้วยนะครับดังนั้นในช่วงเดือนนี้เดือนตุลานะเราสามารถจะไปไหว้ที่วัดแขกได้ช่วงนี้จะมีงานจะมีเรื่องของการเกี่ยวกับการไหว้พระแม่นะพระแม่อุมาพระแม่ทุรคาพระแม่กาลีแล้วเราสามารถจะไปไหว้แล้วก็ให้เกิดความมงคลเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นในเรื่องของการเสริมดวงโดยการใส่บาตรทำบุญนะหน้าบ้านของคุณก็ได้หรือเราตื่นแต่เช้านะก็ออกไปหาพระบิณฑบาตแล้วก็ใส่บาตรได้นะครับรวมไปถึงการทำบุญกับเด็กกำพร้านะครับก็จะหนุนนำให้คุณเกิด ความสำเร็จนะเกิดความสมหวังมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่แล้วเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับในเรื่องของงานช่วงนี้ เซ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการใช้สติปัญญาเพื่อจะคลี่คลายเพื่อจะขจัดปัญหานะครับแล้วก็เผชิญทุกสิ่งอย่างด้วยความสำเร็จนะครับ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความกลัวกังวลโหยหาคืออยากจะได้ให้เกิดความสำเร็จเร็วๆไวๆนะบางอย่างก็ต้องรอคอยในห้องช่วงนี้เพราะตัวตนของตัวคุณเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่สิ่งที่คุณทำเนี่ยเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะเพียงแค่ว่ามันเหมือนรอให้งอกเงยงอกงามออกดอกออกผลนะครับก็อย่าไปคิดฟุ้งซ่านอย่าไปคิดเยอะจนเกินไปเราทำหน้าที่ของเราให้ได้ดีณตอนนี้นะครับทุกอย่างจะค่อยๆที่จะดำเนินต่อไปทางทิศทางให้ดีอยู่แล้วนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นเป็นเรื่องของพระแม่คงคานะครับ ให้เราไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคก็ได้นะ แล้วก็การให้ทานนะครับการที่อุทิศบุญนะให้กับตัวเองเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวานะครับเพื่อหนุนนำให้คุณเกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่ขึ้นแปลว่าพายนะทุกอย่างมันก็มันมีความมีมามีไปนะทุกอย่างมีความแปรเปลี่ยนเสมออยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปหลงยึดติดไม่ต้องไปเครียดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่คุณสามารถสร้างแล้วก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้นะครับไพ่บุญญาภิหารขึ้นเป็นในเรื่องของการเสริมดวงนะครับโดยการที่ คุณสวดมนต์ก่อนนอนก็ได้นะเพื่อเสริมพลังงานจิตใจตื่นมาได้มีความเฟรชมีความสดใสมากยิ่งขึ้นรวมไปถึง การถือศีล8นะอยู่กับบ้านหรือก็ไปวัดวาอารามเพื่อจะไปปฏิบัติธรรมถือศีลนะครับเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสมหวังความสำเร็จอย่างน้อยๆจิตใจตัวคุณมีความเข้มแข็งจิตใจคุณมีพลังใจมากขึ้นจากการปฏิบัติธรรมนะครับและทำให้เวลาทำอะไรมันเกิดสติเวลาทำอะไรไม่ฟุ้งซ่านและรับผิดชอบหน้าที่ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณรอคอยและให้เกิดความสำเร็จที่ดีจากสิ่งที่คุณมีสติปัญญามากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของกำเนิดนะครับหมายถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะการทำอะไรหลายอย่างเนี่ยให้มันเกิดความสำเร็จบางทีมันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะเริ่มลงมือทำนะครับเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะไพ่ขึ้นนักพยากรณ์หมายถึงเรื่องของการลงมือทำนะครับแล้วก็เป็นการคิดถึงอนาคตการวางแผนอนาคตทั้งหมดทุกอย่างที่คุณคิดเนี่ยเมื่อคุณเริ่มลงมือทำในปัจจุบันแล้วสิ่งที่คุณคิดนะมันก็จะสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของการตั้งศาลนะครับถ้าคุณมีในเรื่องของธุรกิจหรือทำเป็นห้างร้านทำเป็นในเรื่องของมีหน้าร้านต่างๆเนี่ยเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับเทพเทวาปกปักรักษานะครับธุรกิจที่คุณทำอยู่ก็จะหนุนนำนะก็ต้องมีการส่งบุญมีการ สร้างบุญเพื่อจะส่งบุญให้กับเทพเทวาที่ปกปักรักษานะครับในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะต่อมาให้ขึ้นเป็นในเรื่องของปีกุลนะการมองโลกในแง่ดีการปรับใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องต่างๆมันก็จะค่อยๆสำเร็จจากมุมมองจากความคิดรวมไปถึงพลังงานที่มันเกิดขึ้นจากพลังงานจักรวาลก็จะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จความก้าวหน้าในเรื่องของธุรกิจมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่บุญญาพิหารขึ้นเป็นเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระนะรวมไปถึงเรื่องของ ศาลต่างๆรวมไปถึงเรื่องของเจ้าที่ต่างๆคุณก็ทำให้ดีนะถ้าหากคุณมีการตั้ง ศาลต่างๆหรือตั้งในเรื่องของพระภูมิเจ้าที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านแล้วก็สถานที่ทำธุรกิจของตัวคุณเนี่ยก็ทำให้ดีเพื่อจะหนุนนำนะทำความสะอาดให้เรียบร้อยรวมถึงการขัดพระเช็ดพระที่วัดเนี่ยก็จะเป็นหนุนนำนะในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับดังนั้นเนี่ย ดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างในเรื่องของการเงินดูซิ อย่างแรกไพ่ขึ้นในเรื่องของความหลอกหลอนไพ่ขึ้นในความกลัวนะ <laughs> มันมีแต่ความกลัวหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณซึ่งมันทำให้เวลาจะใช้จ่ายอะไรก็ตามเนี่ย มันเกิดแต่ความกังวลใจเยอะจนเกินไปนะมันจะทำให้ในเรื่องของสิ่งที่คุณกลัวกังวลเนี่ยมันเพิ่มพูนมากขึ้นแล้วก็พอมันจะทำอะไรแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมีผลกระทบต่อใจนะครับดังนั้นต้องปรับใจตัวเองให้ดีเพราะไพ่ขึ้นเตือนมา2รอบเลยนะทั้งคำแนะนำแล้วก็ขึ้นเตือนด้วยนะครับหลอกหลอนเกินไปนะเหมือนแบบกลัวว่าเฮ้ยเงินจะหมดเฮ้ยเงินจะยังไงดีอดีตเจออย่างนั้นมันจะเป็นอีกหรือเปล่าจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมมันกังวลเกินเหตุเกินไปมันกลับกลายเป็นอุปสรรคทางใจในเรื่องของการเงินของตัวคุณที่มันส่งถึงพลังงานจักรวาลนะครับ ไพ่สิทธิกริยาขึ้นในเรื่องของ การที่มันเคยใช้จ่ายนะมอมเมาตัวเองหมายถึงว่าใช้จ่ายเกินตัวนะใช้จ่ายนู่นนี่นั่นมันทำให้มันเกิดปัญหาหากคุณปรับเรื่องของใจนะเรื่องของรายจ่ายต่างๆได้ให้เป็นค่ากลางว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช้เลยแต่เป็นเรื่องของการว่าใช้อะไรแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองใช้อะไรมันไม่เกิด ความลำบากในอนาคตก็ใช้จ่ายได้นะไม่ต้องคิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับไพ่ขึ้นปีวอกคือการ ปรับเปลี่ยนนะการใช้สตินะครับในการจัดการแก้ไขนะครับมันมีเรื่องของการที่คุณสามารถจะจัดการแก้ไขในเรื่องของการเงินได้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่าทุกอย่างก็ต้องมีความพอดีในตัวของมันนะครับ ไพ่ บุญญาภินิหารขึ้นในเรื่องของการทำบุญกับคนพิการนะครับรวมไปถึงการถวายอัฐบริการคือเป็นเรื่องของพระไตรจีวรนะเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเกี่ยวกับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะหนุนนำนะในเรื่องของ ความปังนะในเรื่องของการเงินเพิ่มขึ้นนะครับสร้างพลังงานในการเงินให้มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ